รถที่เลือกไว้ก็ไม่ได้นะ แต่เห็นคันที่สวยกว่า ก็เลยแบบตัดสินใจ ก็เลือกรถที่แบบเข้ามาแล้วมันถูกชะตานะคะ ก็เลยเลือกเลย ค่ะ พี่เบนนะคะ ชื่อเบญจวลีหมื่นสาค่ะ มาจากจังหวัดนครพนมค่ะ เพราะเห็นจากเพจด้วย จากการที่มีลูกค้าหลายๆคนรีวิวมา เราก็เลยเกิดความประทับใจค่ะ ก็เลยแบบอยากมาดูด้วยตัวเองค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ เข้ามาแล้วแบบรถที่เลือกไว้ก็ไม่ได้นะ แต่เห็นคันที่สวยกว่า ก็เลยแบบตัดสินใจ และการบริการก็ดีมากๆค่ะ น้องต้นดูแลดีมาก แล้วก็ทุกคนนะเป็นกันเอง แล้วก็ต้อนรับแบบน่ารักค่ะ อ๋อ เอาจริงแล้วนะคะ ก็มาดูแบบ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม แต่ทีเนี้ยพอมาแล้วก็เปลี่ยนใจ ก็เลือกรถที่แบบเข้ามาแล้วมันถูกชะตานะคะ ก็เลยเลือกเลย โอ้รู้สึกแบบพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบภายนอกและภายใน เพราะว่าที่นี่ดูแลอย่างดีมากๆค่ะ แล้วก็น่าจะครบวงจรและที่มาดูนะคะ ที่นี่ประทับใจค่ะ อยากจะบอกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถนะคะ อันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วย จับต้องได้ ราคาไม่ถึงล้านก็มีแบบสวยมากๆค่ะ ตรงปกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะฝากนะคะ ที่นี่ดูแลและบริการดีมากๆนะคะ ที่ The W Auto ค่ะ